การปกครองท้องถิ่นของไทย เทศบาล ประวัติความเป็นมาของเทศบาล เทศบาลเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในประเทศไทยในปัจจุบัน การปกครองรูปแบบเทศบาลเป็นการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นดำเนินการปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตย เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเริ่มจากการจัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพ รศหนึ่งร้อยสิบหก พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยมีพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ รศหนึ่งร้อยสิบหก ในส่วนภูมิภาค มีการตราพระราชบัญญัติจัดการสุขาภิบาลท่าฉลอม รศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มีวิวัฒนาการเรื่อยมา จนถึงปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้มีการกระจายอำนาจการปกครองที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เทศบาลเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในประเทศไทยในปัจจุบัน การปกครองรูปแบบเทศบาลเป็นการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นดำเนินการปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตย โดยมีการจัดตั้งเทศบาลขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีการตราพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีการยกฐานะสุขาภิบาลขึ้นเป็นเทศบาลหลายแห่ง ต่อมาได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงยกเลิกกฎหมายเกี่ยวกับเทศบาลหลายครั้ง จนในที่สุดได้มีการตราพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ยกเลิกพระราชบัญญัติเดิม ทั้งหมดนี้ยังมีผลบังคับซึ่งมีการแก้ไขครั้งสุดท้าย โดยมีพระราชบัญญัติเทศบาล ฉบับที่ สิบสอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในปัจจุบันเทศบาลทั่วประเทศมีจำนวนประมาณ สองพัน แห่ง และกระทรวงมหาดไทยประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเป็นวันเทศบาล ประเภทของเทศบาลมีทั้งหมด สาม ประเภทคือ หนึ่ง เทศบาลตำบล สอง เทศบาลเมือง สาม เทศบาลนคร หนึ่ง เทศบาลตำบล เทศบาลตำบล เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับเมืองขนาดเล็ก โดยทั่วไปเทศบาลตำบลมีฐานะเดิมเป็นสุขาภิบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล อบต. การจัดตั้งเทศบาลตำบลกระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะท้องถิ่นขึ้นเป็นเทศบาลตำบล ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เทศบาลตำบลมีนายกเทศมนตรีคนหนึ่งทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหาร และสภาเทศบาล ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สิบสอง คน ที่ราษฎรในเขตเทศบาลเลือกตั้งมาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ นายกเทศบาลมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของราษฎรเขตเทศบาล สอง เทศบาลเมือง ท้องถิ่นที่จะได้รับการจัดตั้งเป็นเทศบาลเมืองนั้น คือท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด เช่น เทศบาลเมืองเพชรบุรี ที่ตั้งศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเมืองสระแก้ว ที่ตั้งศาลากลางจังหวัดสระแก้ว หรือท้องถิ่นที่มีจำนวนราษฎรมากกว่า หนึ่งหมื่น คน และมีรายได้พอเพียงที่จะปฏิบัติหน้าที่ของเทศบาลเมือง ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ สาม เทศบาลนคร เทศบาลนครเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับเมืองขนาดใหญ่ ที่มีประชากรตั้งแต่ ห้าหมื่น คนขึ้นไป และมีรายได้พอเพียงต่อการให้บริการสาธารณะ ตามหน้าที่ที่กฎหมายบัญญัติไว้ การจัดตั้งเทศบาลนคร กระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะเป็นเทศบาลนคร ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
ตัวอย่างชื่อเทศบาลทั้งสามประเภท หนึ่ง เทศบาลตำบลหัวไทร สอง เทศบาลเมืองชลบุรี สาม เทศบาลนครนครศรีธรรมราช สรุปได้ว่าเทศบาลเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในประเทศไทย ปัจจุบันการปกครองรูปแบบเทศบาลเป็นการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นดำเนินการปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตย